จำนวนสามคนแทนด้วยเลข เอามาอะไรกันนี่ operate operate โดยเครื่องหมายบวกนะครับ เอามาบวกกัน บวกกันก็เลยเป็นสามแต่งไปโจทย์ปัญหาว่ายังไง ถ้าใช้แบบนี้ แต่งแต่งแต่งเป็นโจทย์ปัญหาว่ายังไง นอกจากบวก นอกจากบวกนะ โจทย์ปัญหานอกจากบวก เอาเอาเอาไปโจทย์ปัญหาการคูณ เอาโจทย์ปัญหาการคูณ เอาคิดคิดข้างข้างในก็คิดได้ ข้างนอกก็คิดได้นะครับ โจทย์ปัญหาการคูณจะว่ายังไงนี่ โจทย์ปัญหาการหารจะว่ายังไง โจทย์ปัญหาการหารการคูณ เอาเร็วๆ ใครสอนคณิตศาสตร์ประถมศึกษายกมือขึ้น เร็วๆ please show your hand เอาแต่งแต่งเอาแต่งให้เพื่อนดูหน่อยนะครับ คูณคูณนะคูณนะคูณนะคูณคูณ เออได้ได้เอาเอาเอาหารก็ได้เอา
เอาเอาการหารนะคะ
ครับ
มีคุณครูทั้งหมดหกคน มีคุณครูคนสวยทั้งหมดหกคน แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม จะได้กลุ่มละกี่คน
ชัวร์นะ โอเค เอาคุณครูคนสวย คุณครูคนสวย รวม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 เป็นโจทย์ปัญหา เอาคุณครูคนสวย แบ่งเป็นอกแบ่งเป็นสองกลุ่ม เอาแบ่งแบ่งต้องต้องเพิ่มอะไร เพิ่มอะไรเพิ่มเพิ่มเข้าไป
แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน
แบ่งเป็นสอง จะได้แบบนี้ จะได้แบบนี้นะครับ จะได้กี่กลุ่มก็ว่า สองกลุ่ม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ไหม เขียนว่ายังไงประโยคสัญลักษณ์การหาร เขียนเขียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารว่ายังไงครับเอาเร็วเร็วเร็วสมมติว่าครูเป็นเครื่องหมายหาร เอาเร็ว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  ติ๊กติ๊กตอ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 ก เท่าเท่าไหร่ครับ หกหารสอง เอามีสองเสียง ใครว่าหกหารสอง please show your hand six divide two <laughs> six divide two please show your hand เอาใครว่า ใครว่า สองหารหกยกมือขึ้น two divide six เอาโอเค แล้วใครขี้เกียจยกมือครับ เชิญยกมือนะครับ เอาโอเคนะฟังดีๆฟังดีๆการหาร เนื่องจากการหารไม่มีคุณสมบัติการสลับที่นะครับ การลบการหารไม่มีคุณสมบัติการสลับที่ถ้าเราใช้แต่เครื่องหมายลบเครื่องหมายหารนะครับ ดังนั้น ถามพวกเราทุกคน ถามพวกเราทุกคน สองหารหกลงตัวไหม สองหารหกลงตัวไหมครับ คำถามที่สอง หกหารสองลงตัวไหมครับ หกหารสองลงตัวเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้ ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้น่าจะเขียนยังไง เอาคำคำถามที่สาม ถามว่า สองเป็นตัวประกอบของหกไหม สองเป็นตัวประกอบของหกไหม เป็นทำไมมันเป็น เพราะว่าอะไร อะไรหารอะไรลงตัว ทำไมสองเป็นตัวประกอบของหกเพราะว่าอะไรทำไมมันเป็นตัวประกอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรครับ หนังสือสสวทเขาบอกว่าสองเป็นตัวประกอบของหกเพราะว่าสองหารหกลงตัว เพราะว่าสองหารหกลงตัว เพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้กับคณิตศาสตร์